สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับงานรีวิวนะครับผมชุดแปลงหน้าเจ้า Fortuner Legender ใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้แปลงมาจาก Fortuner ปี สองพันสิบหก นะฮะ สองจุดสี่ วี นั่นเองนะครับผมมาในสีขาวมุกนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะฮะ อันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดชลบุรีเลยนะครับผมเพื่อมาแปลงหน้าที่ LK Auto ของเรานะครับผม พร้อมความเนียบนะฮะอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับพร้อมกับสีโรงงานนะครับผมจึงเชื่อใจและมั่นใจได้ในความเรียบร้อยนะครับผมมาพร้อมกับหัวเซ็นเซอร์เหมือนจริงแบบนี้นะครับจาก LK Auto ของเรานะครับผม ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะครับ Dual Projector Lens มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light สุดหล่อเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะโดดเด่นนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Legender นะครับผม และก็ไฟตัดหมอกพร้อมเบ้าไฟตัดหมอก Legender ใหม่นะครับไฟเลี้ยวด้านล่างเป็นแบบ Sequential Light นะครับผม ช่องลมพร้อมกระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับเพิ่มความสปอร์ตทันสมัยแล้วก็ ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับด้านหน้านะฮะเราไปดูด้านหลังกันนะครับผม ในตัวของด้านหลังเองมาพร้อมกับตัวกันชนท้าย Legender นะครับผมพร้อมกับลิ้นด้านล่างของตัว Legender นะครับ และก็ตัวไฟท้ายนะฮะที่เป็นของตัว Legender นะครับ ที่มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับผม รับกับตัวคิ้วท้ายนะฮะที่เป็นของตัว Legender สีดำเงาอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับรอๆกันไปนะครับผม เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับก็จะเพิ่มเติมตัวโลโก้นะครับ Legender ตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับบ่งบอกถึงความเป็นอ่า Legender นะครับอย่างแท้จริงนะครับผม ในส่วนของด้านหน้าลูกค้าได้เพิ่มเติมนะครับครอบกระจกดำเงาด้วยนะครับผม ทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีตัวกล้องด้านหน้านะครับเป็นกล้องแท้นะครับตัวนี้ติดหลอกเพิ่มความสปอร์ตนะครับผม แล้วก็ตัวโลโก้เรดาร์นะครับมีมาให้ในทุกรุ่นนะครับผม ท่านใดสนใจที่จะติดตั้งชุดแปลงนะครับสามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและก็กดติดตาม LK ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ